ด่วน ฝรั่งอึ้งเด็กไทยคว้าแชมป์โลก ยู สิบหก ที่สวีเดนช็อกทั้งโลก ข่าวนี้กำลังเป็นกระแสร้อนแรงไปทั่วโลกออนไลน์ เมื่อเยาวชนทีมชาติไทยอายุต่ำกว่า สิบหก ปีสามารถสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการกีฬาโลก ด้วยการผงาดคว้าแชมป์โลกที่ประเทศสวีเดนได้อย่างยิ่งใหญ่และเหนือความคาดหมาย เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่ทำให้คนไทยทั่วประเทศต่างปลื้มปีติแต่ยังทำให้ชาวต่างชาติโดยเฉพาะในยุโรปถึงกับต้องยกนิ้วให้กับฝีมือและหัวใจของเด็กไทยรุ่นใหม่ที่สู้ไม่ถอยและแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่แท้จริงของพลังเยาวชนไทยในระดับโลก การแข่งขันชิงแชมป์โลก ยู สิบหก จัดขึ้นที่เมืองโกเทนเบิร์กประเทศสวีเดนซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ที่รวมสุดยอดทีมเยาวชนจากทั่วทุกมุมโลกกว่า สี่สิบ ประเทศทั้งจากยุโรปอเมริกาใต้แอฟริกาและเอเชีย การแข่งขันครั้งนี้ถือเป็นรายการที่ได้รับการยอมรับจากฟีฟ่าและสมาพันธ์ฟุตบอลยุโรป ยูฟ่า ให้เป็นหนึ่งในทัวร์นาเมนต์ระดับโลกที่ใช้เพื่อเฟ้นหาดาวรุ่งแห่งอนาคตทีมชาติไทย ยู สิบหก เดินทางเข้าร่วมแข่งขันด้วยความหวังเพียงแค่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากทีมชั้นนำ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นเรื่องราวเหนือความคาดหมาย เมื่อพวกเขาสามารถฝ่าด่านทีมยักษ์ใหญ่ทีละทีมด้วยความมุ่งมั่นและทักษะการเล่นที่แม่นยำราวกับทีมอาชีพ ในรอบแรกทีมไทยอยู่ในกลุ่มเดียวกับสวีเดน เจ้าภาพเยอรมนีและแคนาดาซึ่งแต่ละทีมล้วนมีชื่อเสียงและระบบเยาวชนที่แข็งแกร่งมากแต่เด็กไทยกลับไม่เกรงกลัวพวกเขาเปิดสนามด้วยการเสมอสวีเดนอย่างสุดมัน สองถึงสอง จากนั้นกลับมาคว้าชัยชนะเหนือแคนาดา สามถึงหนึ่ง และปิดกลุ่มด้วยการเฉือนเยอรมนี สองถึงหนึ่ง ด้วยประตูชัยในนาทีสุดท้ายจากลูกยิงไกลของกัปตันทีม วริศราศรีบัวทอง ที่กลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ทันทีเพราะเป็นลูกยิงที่ทั้งสวยและเต็มไปด้วยความมั่นใจจนแฟนบอลต่างประเทศถึงกับพูดว่าเด็กไทยคนนี้มีของจริง การผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ของไทยถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การแข่งขันระดับโลกชุดเยาวชน แต่พวกเขาไม่ได้หยุดแค่นั้นรอบ สิบหก ทีมทีมไทยเจอกับบราซิลซึ่งเป็นทีมเต็งแชมป์ที่มีดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ระดับโลก การแข่งขันในวันนั้นถือเป็นหนึ่งในแมตช์ประวัติศาสตร์เพราะทีมไทยสามารถยันเสมอได้ในเวลาปกติ หนึ่งถึงหนึ่ง และเอาชนะในการดวลจุดโทษ ห้าถึงสี่ ทำให้สื่อบราซิลเองถึงกับพาดหัวว่าเด็กจากเอเชียใต้ล้มยักษ์ ส่วนฝรั่งนักพากย์จากยุโรปถึงกับพูดระหว่างถ่ายทอดสดว่าเราเห็นความมุ่งมั่นและความใจสู้ของเด็กไทยทุกคน นี่คือสิ่งที่ฟุตบอลโลกต้องการเห็น รอบก่อนรองชนะเลิศทีมไทยยังคงสร้างเซอร์ไพรส์ต่อเนื่องด้วยการเฉือนเอาชนะอังกฤษ สองถึงหนึ่ง ในเกมที่แฟนบอลทั่วสนามลุกขึ้นยืนปรบมือให้ หลังจบเกมโค้ชชาวอังกฤษถึงกับเดินไปจับมือเด็กไทยทุกคนและกล่าวว่า นี่คือฟุตบอลที่สวยงามและบริสุทธิ์ที่สุด ผมขอยกย่องพวกคุณ จากนั้นในรอบรองชนะเลิศทีมไทยพบกับอาร์เจนตินาซึ่งเป็นอีกหนึ่งทีมเต็งแต่ด้วยแผนการเล่นที่รัดกุมและการเชื่อใจกันในทีม พวกเขากลับสามารถทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด นั่นคือเอาชนะไปได้ สามถึงสอง ด้วยลูกโหม่งในช่วงทดเวลาเจ็บจากกองหน้าอายุเพียง สิบห้า ปีที่ชื่อ ณัชนนท์มงคลชัย ซึ่งกลายเป็นฮีโร่ของประเทศในชั่วข้ามคืน เมื่อถึงรอบชิงชนะเลิศที่สนามใหญ่ที่สุดของเมืองโกเทนเบิร์ก แฟนบอลกว่า สี่หมื่น คนมาชมเกมระหว่างทีมไทยกับฝรั่งเศส บรรยากาศเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความกดดัน ทุกสายตาจับจ้องไปที่เด็กไทยผู้มาจากประเทศเล็กๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่กลับมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกสิ่ง การแข่งขันเริ่มต้นอย่างดุเดือด ฝรั่งเศสได้ประตูนำก่อน หนึ่งถึงศูนย์ แต่ทีมไทยไม่ยอมแพ้และในครึ่งหลังพวกเขาเร่งเครื่องจนตีเสมอได้จากจังหวะยิงของ ศศิธรพันไทย นักเตะหญิงเพียงคนเดียวในทีมที่ถูกเรียกว่า Wonder Girl แห่งเอเชีย ก่อนจะพลิกแซงในนาทีที่ แปดสิบห้า จากการเล่นสวนกลับเร็วสุดแม่นยำ จบเกมทีมชาติไทย ยู สิบหก เอาชนะฝรั่งเศส สองถึงหนึ่ง และคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จ หลังจบการแข่งขันเสียงเฮดังสนั่นทั่วสนามผู้คนทั้งในสวีเดนและทั่วโลกต่างยืนปรบมือให้กับทีมไทยอย่างยาวนาน ภาพที่เด็กไทยโอบกอดกันน้ำตาไหลด้วยความสุขกลายเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่สื่อทั่วโลกนำไปเผยแพร่ ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี Sky Sports อี เอส พี เอ็น ต่างรายงานพร้อมพาดหัวว่า Miracle from Thailand หรือปาฏิหาริย์จากไทยแลนด์ โค้ชชาวสวีเดนถึงกับให้สัมภาษณ์ว่า ผมไม่เคยเห็นทีมเยาวชนที่เล่นด้วยหัวใจแบบนี้มาก่อน พวกเขาอาจไม่ได้ตัวใหญ่หรือเร็วเท่าฝรั่ง แต่ความมุ่งมั่นและการเล่นเป็นทีมของพวกเขาคือสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุด สื่อไทยเองต่างรายงานด้วยความภาคภูมิใจ นายกรัฐมนตรีถึงกับออกแถลงการชื่นชมเยาวชนชุดนี้ว่าเป็นแบบอย่างของความเพียร ความกล้าและความสามัคคีของคนไทยพร้อมสั่งการให้จัดงานต้อนรับอย่างสมเกียรติเมื่อทีมเดินทางกลับถึงประเทศไทย ซึ่งทันทีที่เครื่องบินของพวกเขาลงจอดที่สนามบินสุวรรณภูมิ แฟนบอลนับหมื่นคนต่างมารอต้อนรับพร้อมธงชาติไทยโบกสะบัดทั่วสนามบิน เสียงตะโกน แชมป์โลก ดังกึกก้องจนบรรยากาศอบอวลไปด้วยความภาคภูมิใจของทั้งชาติ เด็กไทยเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นนักเรียนจากโรงเรียนกีฬาและท้องถิ่นต่างๆ พวกเขามาจากครอบครัวธรรมดาบางคนมาจากต่างจังหวัดที่ไม่มีสนามซ้อมมาดีมาดีแต่พวกเขากลับมีใจรักในกีฬาและความมุ่งมั่นที่จะทำให้ดีที่สุด โค้ชผู้ฝึกสอนทีมเผยว่า เด็กทุกคนมีใจสู้เกินร้อยพวกเขาไม่เคยกลัวใครไม่ว่าคู่ต่อสู้จะมาจากชาติใหญ่แค่ไหน เด็กไทยจะลงสนามด้วยรอยยิ้มเสมอ นั่นคือพลังที่ทำให้พวกเขาเดินมาถึงวันนี้ได้ ความสำเร็จครั้งนี้ทำให้ชื่อของประเทศไทยถูกพูดถึงในระดับโลก สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติถึงกับประกาศมอบรางวัลพิเศษ Team of the Future ให้กับทีมไทย ยู สิบหก พร้อมเชิญพวกเขาไปเยือนสำนักงานใหญ่ของฟีฟ่าที่สวิตเซอร์แลนด์เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับทีมเยาวชนจากประเทศชั้นนำ ถือเป็นเกียรติยศที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทย ไม่เพียงเท่านั้นหลายสโมสรใหญ่จากยุโรปอย่างบาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิก และแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ส่งแมวมองติดต่อมาขอข้อมูลของนักเตะไทยหลายคน โดยเฉพาะ วริศราศรีบัวทอง ที่ยิงประตูสุดสวยในรอบแบ่งกลุ่ม และณัชนนท์มงคลชัย ผู้ทำประตูชัยในรอบรองซึ่งกำลังกลายเป็นดาวรุ่งที่หลายสโมสรอยากได้ตัวไปฝึกต่อในยุโรป เรื่องนี้กลายเป็นที่พูดถึงในสื่อกีฬาทั่วโลกว่า ฟุตบอลไทยกำลังจะมีดาวรุ่งใหม่ก้าวขึ้นสู่ระดับโลกในไม่ช้า สิ่งที่ทำให้คนต่างประเทศทึ่งไม่ใช่แค่ผลการแข่งขัน แต่คือทัศนคติและความถ่อมตัวของทีมไทย เด็กๆทุกคนให้สัมภาษณ์อย่างนอบน้อมว่า พวกเรามาเล่นเพื่อสนุกและเรียนรู้จากทีมใหญ่ๆ แต่ไม่คิดเลยว่าจะได้แชมป์พวกเราขอขอบคุณทุกคนที่เชื่อมั่นในพวกเรา คำพูดเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยพลังนี้ทำให้แฟนบอลทั่วโลกต่างประทับใจ หลายคนแสดงความคิดเห็นในโซเชียลมีเดียว่า นี่แหละคือจิตวิญญาณของกีฬาอย่างแท้จริง การคว้าแชมป์ครั้งนี้ยังส่งผลในทางสังคมอย่างมหาศาล โรงเรียนและสถาบันการศึกษาในไทยเริ่มให้ความสำคัญกับการพัฒนาเยาวชนด้านกีฬาอย่างจริงจัง ภาครัฐประกาศเตรียมสร้างศูนย์ฝึกฟุตบอลเยาวชนระดับชาติ เพื่อปั้นนักเตะรุ่นใหม่ต่อยอดความสำเร็จ ขณะที่ภาคเอกชนหลายบริษัทต่างยื่นมือเข้ามาสนับสนุนทุนการศึกษาและทุนฝึกซ้อมให้กับนักเตะเหล่านี้ เพราะเชื่อว่าพวกเขาคืออนาคตของวงการฟุตบอลไทย อีกสิ่งที่เกิดขึ้นคือการเปลี่ยนมุมมองของคนทั่วโลกต่อประเทศไทย หลายสื่อเริ่มยกย่องว่าไทยไม่ใช่แค่ประเทศแห่งการท่องเที่ยว แต่ยังเป็นประเทศที่มีศักยภาพทางกีฬาและมีระบบเยาวชนที่กำลังเติบโตอย่างน่าจับตามอง สมาคมฟุตบอลสวีเดนถึงกับออกแถลงการณ์ขอบคุณทีมไทยที่ทำให้การแข่งขันปีนี้ เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจและความหมายมากกว่าทุกปีที่ผ่านมา สื่อในยุโรปบางแห่งถึงกับเขียนบทวิเคราะห์ว่า การเล่นของทีมไทยสะท้อนให้เห็นถึง ฟุตบอลที่แท้จริง เพราะพวกเขาเล่นด้วยหัวใจไม่ได้พึ่งพาร่างกายหรือชื่อเสียง แต่ใช้ความเข้าใจในเกมและการทำงานเป็นทีมอย่างลึกซึ้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายประเทศพัฒนาแล้วเริ่มขาดไปในระดับเยาวชน นี่จึงเป็นอีกเหตุผลที่แฟนบอลทั่วโลกต่างเทใจให้กับทีมไทย ยู สิบหก ในฐานะทีมขวัญใจมหาชน หลังจบงานฉลองแชมป์ภาพเด็กไทยที่ถือถ้วยแชมป์พร้อมธงชาติไทยโบกสะบัดกลางสนามหิมะของสวีเดนกลายเป็นภาพที่ถูกแชร์มากที่สุดในสื่อออนไลน์ทั่วโลก ผู้คนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ประเทศไทยได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับโลก และแม้เวลาจะผ่านไปหลายวันแล้ว แต่กระแสไทย Miracle U สิบหก ยังคงถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องหลายประเทศเริ่มติดต่อเข้ามาขอจัดแมตช์อุ่นเครื่องกับทีมไทย เพราะอยากเรียนรู้แนวทางการฝึกซ้อมและจิตวิญญาณของพวกเขา สุดท้ายเรื่องราวนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ชัยชนะขององค์การแข่งขัน แต่เป็นชัยชนะของความฝัน ความตั้งใจและหัวใจของเยาวชนไทยที่แสดงให้เห็นว่าไม่มีสิ่งใดเป็นไปไม่ได้ หากเรามีความพยายามและความเชื่อมั่นในตัวเอง ทีมชาติไทย U สิบหก ได้พิสูจน์ให้ทั้งโลกเห็นแล้วว่า ประเทศเล็กๆ อย่างไทยก็สามารถสร้างปาฏิหาริย์บนเวทีโลกได้อย่างสง่างาม และนี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งวงการฟุตบอลไทย ที่จะก้าวขึ้นไปยืนเคียงข้างชาติชั้นนำในอนาคต